คุณคะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
มากู้เงิน
สวัสดีค่ะฉันชื่อเชอรี่เป็นหัวหน้าสินเชื่อของหลิงจือขอทราบชื่อด้วยค่ะแล้วก็มีอะไรให้ช่วยเหลือคะ
ฉันแซ่เติ้ง ฉันเห็นโฆษณาทางทีวีว่าที่นี่ปล่อยกู้ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลย
นี่เป็นแผนเงินกู้ ลองดูข้อมูลก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
คุณอยากกู้เท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นหยวน
ห้าหมื่นหยวน ฉันขอถามข้อมูลทั่วไปหน่อยนะคะตอนนี้คุณทำงานไหมคะ
ไม่ค่ะ
ได้กู้เจ้าอื่นไว้ไหมคะ
ก็ไม่มีนะ
ค่ะงั้นรบกวนคุณช่วยโชว์บัตรประชาชนด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยกรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณกับเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ <laughs> คุณเติ้งคะ คืนบัตรประชาชนค่ะ
ขอบคุณ เงินห้าหมื่นที่คุณจะให้ฉันน่ะฉันขอเป็นเงินสดนะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณเติ้ง เนื่องจากคุณไม่ได้ทำงานแล้วเราตรวจพบว่าประวัติการกู้ของคุณไม่ค่อยดีครั้งนี้เราเลยไม่อนุมัติเงินกู้ให้
นี่คุณอย่างนี้หมายความว่ายังไงโฆษณาของพวกคุณบอกชัดๆว่าไม่ต้องใช้เอกสารอะไรฉันน่ะอุตส่าห์มาตั้งไกลนะแต่คุณบอกว่าไม่ได้ฉันจะฟ้องคุณเรื่องละเมิดผู้บริโภค
ขอโทษนะคะเราได้ระบุแล้วว่าผู้ยื่นกู้ต้องเป็นบุคคลมีอาชีพเท่านั้นค่ะ
งั้นคุณระบุว่าฉันทำงานก็ได้แล้วนี่
คุณเติ้งคะเมื่อครู่คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำงานนี่
ฮะแบบนี้ถ้ากับคุณชักนำให้ฉันพูดผิดสิ ฉันไม่มีเงินไม่มีรายได้ถึงได้มากู้เงินคุณไงถ้าฉันร่ำรวยเป็นเศรษฐีฉันจะมากู้เงินคุณทำไมล่ะจริงมะ
คุณเติ้งคะใจเย็นก่อนเถอะค่ะ
ใจเย็นเหรอถ้าคุณไม่มีเงินแล้วก็กู้ไม่ผ่านดูสิคุณจะใจเย็นยังไง
คุณเติ้งคะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ฉันคงต้องเชิญคุณออกไปค่ะ
ว่าไงนะ ถ้าฉันออกไปฉันจะแฉพวกคุณให้ดู เน่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ช่วยเรียกรปภที
คุณผู้หญิงช่วยสงบสติอารมณ์ด้วยนะครับ
มาคุยกันก่อนเน่
อะไรเนี่ยฮะ
เราช่วยคุณไม่ได้ฉันออกไปเลยนะครับ
ใจเย็นยังไงฉันไม่สนหรอกฉันจะให้เขามาคุยกับฉัน
เขาคุยกับคุณชัดเจนแล้วคุณไม่มีรายได้เราช่วยไม่ได้จริงๆ
คุณยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
คุณนายเชิญตามผมมาด้วยครับ
อย่ามาถูตัวฉันนะฉันร้องจริงด้วย
ผมไม่ได้ถูกตัวคุณช่วยร่วมมือด้วย
ถ้าทำแบบนี้ฉันร้องจริงๆนะช่วยด้วยคน
ฮะ
ถ้าคุณไม่ไป
อ้าว
ลวนลาม
เราจะแจ้งความนะครับ
เอาไปเลย
มีอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ป้าคนนี้นี่เออ
อ๋อเหมย
นั่นหลาน นั่งก่อน ทำไมต้องกู้เงิน
ว้าวนางหนูเธอทำงานอยู่บริษัทนี้เหรอ
อืม หนูเป็นผู้จัดการที่นี่
ว้าวเยี่ยมไปเลย นี่ ไม่ถูกสิ เธอเป็นถึงผู้จัดการ แม่เธอมากู้ทั้งทีกลับไม่ได้ เธอนี่ไม่ไหวเลย
ถ้าคุณไม่เอะอะเสียงดังหนูก็คงไม่รู้ว่าคุณมาแล้ว ยังไม่ได้ตอบหนูเลย ทำไมต้องมากู้เงินด้วย
คืองี้นะ ลุงเฉียนเธอน่ะตอนนี้เป็นโรคกระเพาะต้องรักษาฉุกเฉินต้องจ่ายเงินก่อนห้าหมื่นเหรียญน่ะ
คุณมีเรื่องด่วนทำไมไม่มาหาหนู คุณคิดว่าดอกเบี้ยที่นี่ถูกหรือไง
ตอนนั้นน่ะตอนฉันคบกับลุงเฉียนฉันโกหกเขาว่าไม่เคยมีลูกแล้วยังให้เธอไปซ่อนห่างๆพวกเรา ฉันจะมีหน้ามาหาเธอ ยืมเงินเธอได้ยังไงล่ะ
ล่าสุดที่เจอกัน ห้าปีแล้วสินะ
นานอย่างนี้เชียว โถเอ้ยช่างมันเถอะนะนะ
เอางี้ ถึงหนูจะไม่เคยเจอลุงเฉียนนั่น แต่เขาดูแลคุณนานขนาดนี้หนูจะไม่ยุ่งก็ไม่ได้ หนูจะเอาของหนูให้หกหมื่น
จริงเหรอ
อืม
ให้ตายสิเธอนี่มันลูกประเสริฐจริงๆฉันขอบคุณแทนลุงเฉียนแล้วกันนะ นี่ เอาอย่างนี้นะ ฉันยืมแปดหมื่น เลขร่ำรวยเลขมงคล ลุงเฉียนจะได้หายเร็วๆหน่อยไง
อืม